แน่นตึกเลยนะครับ มีชุดใหม่นะครับตอนก่อนนะครับดอกไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้มาแน่นเลยนะครับไม่ได้เข้ามาไม่กี่วัน นะครับแน่นตึกเลย เห็นไหมนะครับตัวนี้ยังไม่ได้แต่งดอกนะครับยังไม่ได้แต่งดอก นะครับเดี๋ยวจะต้องแต่งนะครับดอกทุเรียนจะขึ้นด้านข้างนะครับด้านข้างจะปลดออกเลย นะครับไม่ต้องไว้ นะครับถ้าไว้มันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหม นะครับดอกเล็กดอกช่อนี้ปลดออกเลยนะครับขึ้นด้านข้างเห็นไหมนี่ด้านข้าง นะครับด้านข้างปลดออกนะครับไม่ไว้อ่ะนี่ด้านข้างปลดออกเลย นะครับผมไม่ไว้ด้านข้างนะครับถ้าขึ้นด้านข้างแบบนี้เห็นไหม นี่ก็เรียกขึ้นข้าง นะครับปลดออกนะครับด้านข้างแบบนี้ นะครับปลดออกเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของทุเรียน ยิ่งไว้มากนะครับก็ยิ่งหลุด นะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนที่เราเอาออกได้ นะครับให้มีช่องลมนะครับก็เอาออกเสีย นะครับ นี่ดอกชุดใหม่ยังไม่ได้แต่งดอกนะครับต้นนี้เพราะว่าเพิ่งเข้าเพิ่งออกดอกใหม่นะครับต้นอื่นแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องดอกทุเรียนก็ฝาก นะครับติดตามนะครับเรื่องวิชาการทุเรียนได้ที่ YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับฝากด้วยวันนี้พาชมสวนภูตะวันนะครับนากระตามชุมพร นะครับวันนี้ก็ว่างงานนะครับก็เข้ามาดูฝนตกเยอะนะครับติดต่อกันเป็น10 วัน นะครับดูว่าเอ้ยดอกทุเรียนกลัวจะร่วงตอนนี้บานแล้วไม่ร่วงนะครับเพราะว่าเรา ใช้แคลเซียมโบรอน นะครับช่วยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับใครที่มีดอกทุเรียนอย่าลืมนะครับ ฤดูฝนแบบนี้ต้องอัดแคลเซียมโบรอนมากๆนิดนึง นะครับ ดอกจะไม่ร่วง นะครับนี่แปลงนากระตามชุมพร นะครับก็มาเยี่ยมดูสวนนะครับวันนี้ว่างจากการบรรยายวิชาการ นะครับก็มาชมสวนโอ้โหดอกเห็นไหม ไม่ร่วงนะครับทุเรียนปกตินะครับเวลาเรามือแบบนี้ นะครับถ้าเป็นดอกที่ไม่แน่จริงนะครับจะร่วงพลูเลย นะครับนี่ไม่ร่วงนะครับแสดงว่านะครับปริมาณน้ำนะครับยังไม่มากเกินตามที่กำหนดนะครับถ้ามากเกินตามที่กำหนดดอกทุเรียนจะร่วงขั้วจะแตก นะครับแปลงนี้บานดอกโอ้ดอกเยอะมากๆนะครับนี่ใช้ภูตะวันตั้งแต่ต้นเลยนะครับใช้ภูตะวันตั้งแต่ต้นครั้งแรกเลย นะครับ ใช้ตั้งแต่แรกปลูกด้วยนะครับแปลงนี้ นะครับทุเรียนไม่เยอะนะครับแปลงนี้ทุเรียนมัน180ต้น นะครับตอนนี้ก็อายุประมาณ6 ปีนะครับนี่ปีที่7นะครับดอกมันสวยนะครับเพราะฉะนั้นแบบหางแย้ตรงนี้ดูนะครับ ปลายตรงนี้นะครับปลายตัวนี้นะครับปลายตัวนี้เป็น หางแย้ คำว่าหางแย้ตัวนี้คือเกสรตัวเมีย นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ช่อง นะครับถ้าเกสรตัวผู้นะครับผสมได้3ช่องก็ทุเรียนจะมี3ภูเพราะฉะนั้นฝาก นะครับและการแต่งช่อทุเรียนนะครับอย่าลืมนะครับช่วงเป็นดอกพยายามแต่งนิดนึง นะครับตรงนี้เห็นไหมเขาเรียกช่องอากาศ นะครับการแต่งดอกทุเรียนต้องให้มีช่องอากาศแบบนี้ นะครับ จะติดดีไม่ร่วงเห็นไหม จะมีช่องอากาศมาเลยนะครับที่แต่งตรงนี้นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่เหมือนกัน นะครับทุเรียนขอให้มีช่องอากาศนิดนึง นะครับก็ฝากด้วยนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมด้วยครับ